ถ้ามีไม่ได้เอาเป็นแปลนแล้วกันนะถ้ามีมันแบบมัวแต่นั่งที่อยู่แล้วมัน
ถามว่าอะไรถามว่า fan meeting หรอ fan meeting
ไม่หรอก เออ
กูไม่เป็นคนใต้แล้วนะ
นางไม่รับ นางยังไม่รับเลยฉันบอกให้นางอ่ะส่งสำเนาบัตรประชาชนมานางยังไม่ส่งมาเลย อุ้ยรับแล้ว แปน
ฮัลโหลครับ
แปนส่งอย่าลืมส่งสำเนาบัตรประชาชนให้พี่หน่อยนะ
อืมผมไม่ได้ส่งไปแล้วเหรอพี่
ไม่มันที่ส่งมาแล้วแหละแต่ไฟล์มันแบบว่าไฟล์มันแบบมันหาย ก็เลยบอกว่าฝากส่งมาอีกรอบหนึ่งได้ปะ
ได้อ้าวพี่เราแคปมา
เออได้ แปนไม่ได้ลบแชทอีบ้าเดี๋ยวก็มาน้อยใจอีก นี่
ครับผม
แล้วนี่หลับอยู่เหรอ
เปล่าครับ
เอาเหรอแปนรบกวนหน่อยดีพอดีมีน้องพี่คนหนึ่งอ่ะมันเหมือนชอบแกแล้วมันวันเกิดมันอ่ะแล้วมันกำลังไอเนี่ยเหมือนคอมาหาพี่อ่ะแก happy birthday มันได้ปะ
อ้าวแล้วพี่คอหาผมเป็นประชุมสายได้เหรอพี่นี่แหละ
ไม่พี่มีมือถือกับ iPad ไงแปน
อืม
มันชื่อน้องบอลชื่อน้องบอล
ผมใช้แต่ซัมซุงนะผมก็เลย
ว้ายตายแล้วตายแล้วขายของลูกค้าเก่ง นี่
ครับผม
happy birthday นางหน่อยชื่อบอลนะนางดูซีรีส์เราเนี่ยแหละ อ่ะบอล
ซีรีส์เรื่องไหนพี่
ซีรีส์เรื่องอะไรล่ะสนุกน้อยเรื่องงามมั้ง
สวัสดีครับพี่แปน
เออ
ครับ
อ่ะสวัสดีอ่ะบอลคุยได้เลยพี่เปิดลำโพงอยู่
สวัสดีครับพี่แปน
สวัสดีครับ
เออ
พี่แปน
พี่แปน
ผมชอบพี่มากเลยนะครับ
ฮัลโหล
เขาบอกเขาชอบชอบพี่แปนมากเลยนะครับคน
ผม
ผมได้ยินแต่เสียงพี่อะ
ผมเห็น
แป๊บนึง
พี่
พูดบอลพูดดังๆหน่อย
แปนได้ยินผมไหมครับ
พี่กินข้าวน้อยปะเนี่ย
<laughs>
เดียว
บอลกินข้าวน้อยไปปะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่บอลพี่เขาไม่ได้ยินเอาใหม่ เร็วๆอุตส่าห์ได้คุย
พี่แปนได้ยินผมยังครับ
ฮัลโหลครับ
พี่
ได้ยินยังแปนได้ยินยัง
แปนครับ
ได้ยินเบามากเลยครับพี่ดูเป็นล่ามให้แล้วกัน
อ่ะ โอเคพูดมาเลยบอล
พี่แปนวันนี้วันเกิดผมครับพี่แปน happy birthday ผมหน่อยได้ไหมครับ
พี่หนุ่มเขาพูดอะไรนะครับ
เขาบอกว่าพี่แปนวันนี้วันเกิดผม happy birthday ผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม
อ่ะ happy birthday เลย
ขอให้สมปรารถนาทุกเรื่องครับกินอะไรก็อร่อย ออกจากบ้านฝนก็ไม่ตกครับผมขอให้เจอแต่ไฟเขียวไม่เจอไฟแดงครับขอให้ก้างปลาไม่ติดคอขอให้เจอแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมขอให้ฝันดีทุกคืนขอให้ตื่นเช้ามาเจอแต่อากาศดีๆขอให้อาบน้ำน้ำไหลนะครับผมไฟไม่ดับแอร์ที่บ้านเย็นเจี๊ยบนะครับ ขอให้มองตอนกลางคืนมองขึ้นฟ้าเห็นดาวทุกดวงนะครับขอให้ตอนเช้าก็เจอแต่อะไรร่มๆรื่นๆนะครับขอให้
โอ้โหนี่มันขอทั้งจักรวาลแล้วเนี่ย
เจอ
น้อง นี่คือขอให้น้องเขาแบบดีใจใหญ่เลยเรื่องเนี้ย
ครับ
เออ
พี่ พี่แปนครับผมอยากตื่นมาแล้วเจอพี่อะครับผมไม่อยากเจอเรื่องดีๆครับ
เสียง คุณมาก
เขาบอกว่าอยากเจอเรื่องดีๆอะไรก็ไม่รู้ฮะอะไรนะแป้น
ผม
เสียงคุณมาก
เสียงคุณมากอะไรล่ะ
พี่
น้องอยู่สุราษฎร์
พี่
อะ อะไรนะ
พี่แปนครับพี่แปนครับ พี่แปนได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับเหมือนน้องอมอะไรอยู่ในปาก
บอลอมอะไรหรือเปล่าคายทิ้งก่อน
พี่แปนผมอยาก ตื่นตอนเช้าแล้วเจอพี่แปนไม่อยากเจอเรื่องดีครับ
อ๋อผมรู้แล้วทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเขาผมปรับเสียงโทรศัพท์เบาอยู่
อ๋อมัน <laughs> ไหนบอกใช้ซัมซุงต้องลำโพงต้องดังๆสิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ครับผมจะใช้หูฟังซัมซุงครับผม
อ๋อใช้หูฟังซัมซุงอ่ะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วบอกว่าไงนะ
พี่แปนได้ยินหรือยังครับ
ได้ยินแล้วครับผม
อ่ะได้ยินแล้ว
เหมือนอมอะไรอยู่ กินข้าวอยู่หรือเปล่า
แล้วอมข้าวอยู่หรือเปล่าแปนถามบอลแกกินข้าวอยู่เหรอ
ไม่ไม่ ไม่ครับพี่แปน
เอออ่ะเร็วเร็วเร็วหรือพี่แปนจะวางแล้วพี่แปนต้องไปเลี้ยงแมวต่อ
พี่แปนผมจะติดตามผลงานพี่แปนได้อะไรอีกครับ
ฮะอะไรนะครับ
อ่ะพูดใหม่พูดใหม่บอลพูดใหม่
พี่ผม
ผมอะไร
พี่แปนมีผลงานอะไรให้ผมติดตามอีกครับ
ทำอะไรเนี่ย
มันถามว่าแฟนมีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างแค่นั้นแหละ
อ๋อมีอยู่ครับผม
อ๋อ
มีโซซัสโซเซ
อีแปนมันต้องดูในไลฟ์แน่เลยอีโตกูว่าแล้ว
พี่แปนรู้ได้ไงอ่ะ
คุณขนาดนี้
มันบอกมันรู้ขนาดนี้แล้วดูสินางแอบดูอยู่
ใส่ไม่ดีอ่ะ
ใช่ผมมาเห็นพี่นุกไลฟ์อยู่แต่
อ้าว
อีดอกมึงโป๊ะ
กลัวแหละกลัวแหละกลัวแหละไอ้แปนอ่ะมันต้องแจ้งนนติหรืออะไรสักอย่างแน่เลยทำไมเวลาเราไลฟ์ที่ไรอ่ะมันรู้ทุกทีเลยว่ากำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะไม่สนุกเลยอีแซมมี่ยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ ว่าเลยเชยแปนมันรู้โอ้โห ไม่หนุกเลย
แต่วันนี้เนี่ยผมฉลาดแฝงตัวทัน
ไหวว่าเลยเชียวมันแบบมันอวยพรคนเนี่ยอย่างกับอัครยานขนาดเนี้ยมันรู้ฉันน่ะเดาแล้วว่า
มันอย่างนี้อยู่แล้ว
นางรู้แน่ๆเลย นางรู้ตั้งนานแล้วนางเก่ง
แต่ว่าบอลไม่ได้อมอะไรนะครับ
บอลไม่ได้อมอะไรนะบอลบอกบอมคายทุกครั้งเวลากินของ
อ๋อดีแล้วครับผมบางอย่างมันคือไม่ได้
ดีนะ เออนะ นี่ทำอะไรอยู่จ๊ะ
คิดถึงพี่นุกอยู่ครับ
เอ้ย มันจะจีบกันผ่านไลฟ์ไม่ได้นะ นางพูดกับ เออแล้วคนมันไปเอาคลิปนั้นมันมาจากไหนวะแปนที่เธอบอกว่าเธอพี่นุกเป็นผู้หญิงอะเอามันเอามาจากไหนนะ
อ๋อตอนนั้นผมร้ายว่าผมง่วงมันเที่ยงคืนแล้วผมก็พูดไปเรื่อย
เอา ก็คือฉันอุตส่าห์สวยอยู่แค่1 วันฉันอุตส่าห์ดีใจว่าอุ้ยมีผู้ชายบอกว่าฉันน่ะน่ารัก กับกายก็คือมันเป็นเรื่องปลอมเหรอ เอา
มันเป็นเรื่องคนงงกำลังง่วงนอน
จริงๆอยู่นิดนึงก็ด้วยความที่พี่นิสัยดีไง friendly อยู่จะสนุกสนานเฮฮาประมาณนั้นครับ
เอ้ย บ้าเหรอแปนพี่ก็คิดจริงนะเนี่ย เอา
ครับผม
โอเค ผมพลาดด้วยนะมันดูตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่สนุกเลยอ่ะไม่เหมือนไตเติ้ลหรือแซมมี่เลยไม่รู้เรื่องเลยนั่นน่ะ
ไม่ถ้าพี่จะแกล้งคนพี่ต้องเตรียมตัวมากกว่านี้
โอ้ยแรงมากมันบอกให้เราเตรียมตัวมากกว่านี้
ต้องอะไรนะ
มันบอกให้เราเตรียมตัวมากกว่านี้ต่อไปเราต้องเอานางมาเป็นขบวนการแล้วแหละเราต้องให้นางอ่ะเป็นแบบเป็นตัวแบบชักใหญ่เพราะนางน่าจะแบบนางรู้วิธีการแกล้งเก่ง
บอลทำได้ไม่ดีเหรอครับพี่
ยากครับพี่
บอลทำหน้าที่ไม่ดีหรอครับพี่ บอลทำหน้าที่ไม่ดีใช่ไหมครั้งเนี้ย
ผมว่า บอลทำหน้าที่ดีแล้วครับ
แต่ว่าบอลเสียใจนะครับพี่แปน
บอลไม่สำเร็จนะภารกิจบอลไม่สำเร็จนะบอล
บอลเสียใจ
พรุ่งนี้ไปวิ่งรอบสนามด้วย
เสียใจ
อะไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
เออนี่อ่ะบอลไหนบอลคุยกับเนี่ยนี่อันนี้ชื่อน้องอะไรชื่อน้องบีเหรอจ๊ะ
ชื่อโบครับ
น้องโบ
มาจากจีนครับ
น้องโบน้องโบกับน้องบอลคุยกัน
โบครับ
จะจีบกันเหรอบอลกับโบ
โบ โบมีแฟนหรือยังครับ
อ๋อยังไม่มีเลยครับ
มึงเหมือนเราว่างมากเลยเนี่ยอะไรเนี่ย เออให้น้องไปหลับไปนอนอะแค่นี้แหละแปน
โควิด
ได้ครับขอให้น้องของเราที่คุณรักโอเค
บ๊ายบายฝันดีนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่านางอะรู้ ไม่สนุกเลย
ไม่หนุกเลยอ่ะแปนรู้ว่า
บอกแล้วนางรู้ว่า รายการเราไม่สำเร็จแล้วเนี่ยเทปนี้พังแล้ว
ใช่
จริง โบยังไม่มีแฟนเลย
โบมีแฟนหรือยัง
โบบอกโบยังไม่มีแฟนฉันว่านะ
เมื่อวานมีนแปนไปเดทกันค่ะพี่โซช่วยขยี้หน่อย
นางแปนมันต้องแบบว่ามันต้องแจ้งเตือนเลยเปล่าทำไมเวลาเราไลฟ์ที่ไรนางจะรู้ทีเลยว่า พวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ ครั้งหน้าเราจะไม่แกล้งโบแล้ว
ก็คือเอาแปนเข้ามาอยู่ในขบวนการแล้ว
ไม่แกล้งบีแปนแล้วบีแปนต้องเป็นอยู่ในขบวนการแล้วแหละเพราะนางอ่ะรู้ดี นางรู้ดีอ่ะ งงมาก เรื่องนี้เป็นเรื่อง เรื่องจริงค่ะ
เขาไปกินที่ไหนมาแม่เล่าสิ
เขาไปประชุมงานกัน
อ่า
ก็มันอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ไม่นี่ก็เห็นมีคนถ่ายรูปแอบถ่ายนี่ก็เรื่องจริง
อือหือ เขาก็เลยไปออกเดทเหรอ
ฉันก็ไม่ มัน ไม่เรียกว่าออกเดทเรียกว่าทุกคนมาประชุม late มากกว่า
อืมอ่ะถ้างั้นวันนี้เราก็คือจะโควิดเราจะโควิดไหม
ทุกคน พอนางประชุม late ก็เลยทำให้นางสองคนมาเร็วพอนางมาเร็วปุ๊บนางก็เลยบอกว่าจะไปกินชา
อ่า
แต่ถามมีนว่ามีนแล้วมีนทำแล้วมีนแบบว่าแล้วมีนอ่ะอยู่ไหนนางบอกว่าผมอยู่ยูเนียนแล้วเราบอกว่าแล้วทำอะไรอยู่นางบอกว่าผมกำลังกิน แบบว่าเนี่ยกำลังอยู่กับพี่แปนเนี่ยแล้วนางก็ส่งรูปนี้มา
สวยมากสวยมาก
นี่ไง นี่ไงนางซดชาบูอยู่นี่ไง เห็นไหมก็จะจริง
เขาซด หรอ เขาซดกันสอง
เออฉัน เขาสดกันอยู่เขาสดกันอยู่
แรงมากเพราะว่าอย่างที่เธอบอกว่ามีนน่ะเป็นคนตรงเวลามากคือเธอเล่าให้ฉันฟังว่ามีนอ่ะ
ใช่ จริงแปนก็ตรงเวลาเนี่ยนี่ไงเนี่ยสดไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมก็สด่
ใช ก็คือมาตรงเวลาแล้วมาก่อนเวลาถูกไหมล่ะก็เลยบอกว่ามีเวลาว่าง
นางมีส่งรูปนี้มา